ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง ภควันตังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสวากขาตังภควตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดโรคได้จริง ด้วยสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่ว ขอมาโทษขอโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราได้พลาดพลั้งลงไปแล้วด้วยกายวาจาใจตั้งแต่เด็กเล็กไม่รู้จักเดียงสามาจนกระทั่งถึงบัดนี้ขอมาโทษขอโทษแล้วกายวาจาใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์สมควรเป็นภาชนะรับรองพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตสืบต่อไปก่อนที่จะขอมาโทษขอโทษพระรัตนตรัยต้องนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยปณามคาถาคือนะโมสามหน หนที่หนึ่งนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีต นะโมหนที่สองนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบัน นะโมหนที่สามนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอนาคตทั้งหมดด้วยการต่างคนต่างว่านะโมดังๆพร้อมกับสามหนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อัจโยโนพันเต อัจจคมา ยถาภาเล ยถามุลเห ยถาอกุสเล เยมยังกรัมหา เดวังพันเตมะยัง อัจโยโน ปฏิคันหาทา อายติงสังวรยามิ ข้าพเจ้าขอวโรกาส ได้พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพียงไรแต่ข้าพเจ้า เป็นคนพาลคนหลง อกุศลเข้าสิงจิต ให้กระทำความผิด ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอสำรวมระวัง ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปนะเบื้องหน้า กายวาจาใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ต่อแต่นี้ก็ได้อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตขอสิงสถิตในกายวาจาจิตสืบต่อไปนะอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา สมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว มากความเล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ และสมเด็จพระพุทธเจ้า อันจักได้ตรัสรู้ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และสมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ท่านผู้หญิงว่าครูบาอาจารย์เนาะคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณมารดาบิดา คุณทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา แต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี ขอบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ บัดนี้ท่านทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย ได้เสียสละละเวลาอันมีค่า มาศึกษาในทางพระพุทธศาสนา นี่เป็นกิจ ส่วนตัวสำคัญ ทางพุทธศาสนา เรียกว่า ทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอน ให้สัตว์โลกทั้งหมด ละชั่วด้วยกายวาจาใจ ทำความดีด้วยกายวาจาใจ ทำใจให้ใส สามข้อนี้แหละ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ยืนยันเหมือนกันหมด เหตุนั้น ท่านทั้งหลาย เมื่อตั้งใจ มั่นลงในพระพุทธศาสนาเช่นนี้ ก็เพื่อจะทำใจของตน ให้ดีตามประสงค์ของทางพุทธศาสนา การที่จะทำใจให้ดีนี้ <coughs> มีบาลีเป็นตำรับตำราว่าตเวเมภิกขเววิชาภาคิยา ดูกรภิกษุทั้งหลาย วิชามีสองอย่าง กะตเมทเว สองอย่างอะไรบ้าง สมโถจะ สมถะ ความสงบระงับอย่างหนึ่ง วิปัสสนาจะ วิปัสสนาความเห็นแจ้ง อย่างหนึ่ง สมโถภาวิโตกิมัฏฐมนุโพ สมถะ เป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร จิตตังภาวิยติต้องการให้จิตเป็นขึ้น จิตตังภาวิตังกิมัฏฐมนุโพติจิตเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร โยราโคโสปหิยติ ความกำหนัดยินดีอันใดที่มีอยู่กับจิตใจความกำหนัดยินดีอันนั้นก็หมดไป ด้วยสมถะความสงบระงับ วิปัสสนาภาวิตากิมัฏฐมนุโพติ วิปัสสนาเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร ปัญญาภาวิยติต้องการทำปัญญาให้เป็นขึ้น ปัญญาภาวิตากิมัฏฐมนุโพติปัญญาเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร ยาอวิชชาสาปยติ ความไม่รู้จริงอันใดมีอยู่กับจิตใจความไม่รู้จริงอันนั้นหมดไป ด้วยความเห็นแจ้งคือวิปัสสนา ทางพุทธศาสนามีวิชาสองอย่างนี้แหละเป็นข้อสำคัญนัก บัดนี้ ท่านทั้งหลายที่เสียสละเวลามา ก็เพื่อมาเรียน สมถะวิปัสสนาทั้งสองอย่างนี้ สมถะ เป็นวิชาเบื้องต้น พุทธศาสนิกชน ต้องเอาใจใส่ หรือ แปลความว่าสงบระงับใจ เรียกว่าสมถะ วิปัสสนา เป็นขั้นสูงกว่าสมถะ ซึ่งแปลว่าเห็นแจ้ง เป็นธรรมเบื้องสูง เรียกว่าวิปัสสนา สมถวิปัสสนาสองอย่างนี้ เป็นธรรมอันสุขุมลุ่มลึกในทางพระพุทธศาสนา ผู้พูดนี้ได้ศึกษามา ตั้งแต่บวช พอบวชออกจากบวชแล้วได้วันหนึ่งรุ่งขึ้นวันนึงก็เรียนทีเดียวเรียนสมถะทีเดียว ไม่ได้หยุดเลย จนกระทั่งถึงบัดนี้ บัดนี้ทั้งเรียนด้วยทั้งสอนด้วย ในฝ่ายสมถะวิปัสสนาทั้งสองอย่างนี้ ฟังอธิบายต่อไป วิธีทำสมถะวิปัสสนา ต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน วิธีทำสมถะวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลื่อม ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำให้เหลื่อม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ข้างนอกโตเขาดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา แล้วว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเงาหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้ปริกรรมภาวนา ประคองปริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง ตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งนั่น ที่ฐานที่หนึ่งที่สองเลื่อนกันไปแค่เปล่าตา หญิงอยู่ซี่ข้างซ้ายชายอยู่ซี่ข้างขวากรงหัวตาแต่มุนตาออกตามช่องลมหายใจก็ออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่พราวตานะว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัง สัมมาอรหังสามครั้งแบบเดียวกัน แล้วเลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับพราวตาเข้าไปกลางกักศีรษะข้างในไม่ก่อนใส่ขวาด้านหลังด้านบนกลางกักพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ตรงนี้มีลัทธิวิธี ต้องกลับตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย แล้วหลับตาอยู่ตาช้อนขึ้นข้างบนเลือกขึ้นบนเลือกไปเลือกไปจนกระทั่งค้างแน่น ให้ความเห็นกลับไปข้างหลัง พอกลับไปข้างหลังแล้วค่อยๆให้เห็นกลับเข้าข้างใน พอตาเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่3ไปที่4ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักให้เหลื่อมให้ล้ำพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมาย ในฐานที่4ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง3 ครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายไป ถึงป่าช่องคอเหนือโลกกระเดือกเหมือนกลางก้างปากต้นตีแก้ว ตั้งไว้ป่าช่องคอ บริกรรมประคองเครื่องหมายที่ป่าช่องคอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง3 ครั้ง แล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเขาออก ไม่ก่อนซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนกลางก้าพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางตัวสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง3 ครั้ง และเลื่อนเครื่องหมายถอยหลังขึ้นมาเหนือกลางตัว2 นิ้วศูนย์ตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ตรงนั้นมี0 5 0ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายศูนย์กลางอากาศธาตุหน้าถัดหน้าขวาถัดดินหลังถัดไฟท้ายถัดลมเครื่องหมายใสสะอาดลอยช่องอากาศกลาง นั่นตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ทำไมถึงเรียกว่าศูนย์ตรงนั้น เวลาสัตว์ไปเกิดมาเกิดแล้วก็มาอยู่ในที่สิบ อยู่ในกลางดวงนั้น รายละเอียดอยู่ในกลางดวงนั้น พอแม่มันประกอบธาตุธรรมถูกตัวก็ตกศูนย์ทีเดียว พอตกศูนย์ก็ลอยขึ้นมาเหนือกลางตัว2 นิ้วเท่าฟองไข่แดงของไก่ใสเป็นกระจกส่องเอาหน้า นี่มันจะเกิดละ นี่ศูนย์ตรงนั้นละศูนย์ ศูนย์นั่นเป็นสำคัญนัก จะเกิดมาในโลกในมนุษย์โลกก็ต้องไปต้องเกิดด้วยศูนย์นั้น จะเกิดจะไปนิพพานก็ต้องเข้าศูนย์นั้นไปเหมือนกันจะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้าศูนย์นั้นไปเหมือนกันแบบเดียวกัน ตายเกิด เดินตรงกันข้าม ถ้าว่าจะเกิดก็เดินนอกออกไป ถ้าว่าจะไม่เกิดก็เดินในเข้าไป กลางเข้าไว้หยุดเข้าไว้ไม่คลาดเคลื่อน นี่ตายเกิดอย่างนี้ ให้รู้จักหลักอย่างนี้ มารู้จักหลักดังนี้แล้วก็ เราก็รู้ทีเดียวรุ่งเช้านี่เรา ที่เราใจเราที่วุ่นวายอยู่นี่มันทำอะไร มันจะเวียนว่ายตายเกิด ถ้าใจเรานิ่งอยู่ในกลางนั่น มันจะเลิกเวียนว่ายตายเกิดเราก็รู้ตัวของเราอยู่ เราไม่ต้องง้อใครเรารู้แล้วเราเรียนแล้วเราเข้าใจแล้ว เราก็ต้องทำใจของเรานิ่งให้หยุด ทำใจให้หยุด ทำใจให้หยุดอยู่ศูนย์กลางนั่น ทำใจให้หยุดเจ้าพอหยุดให้หยุดนิ่ง ให้หยุดเจ้าหยุดก็เข้ากลางหยุดจะนะกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางซ้ายขวาหน้าหลังหลังบนออกในไม่ไปกลางของกลาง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 นิ่ง พอถูกส่วนเข้าตอนนั้นแหละ เห็นดวงใสแจ่มมันเกิดขึ้นเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์